สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ มีรายการมวยศึกจ้าวมวยไทยที่เวทีพรีสทีวีนะครับ ช่อง สาม ถ่ายทอดสดเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบห้า นาที ก็วันนี้ครับ คู่แรกครับ อีสานเหนือโชติบานแสงครับ วันนี้มาเจอกับเพชรเมืองน่านบำรุงสิทธิ์ ผมดูแล้วอีสานเหนือนี่มีลุ้นฮึดท้ายๆนะครับ น่าจะอยู่ที่อีสานเหนือสำหรับคู่ที่สองครับ เพชรบางแสนผู้กองบักบางบานครับ วันนี้มาเจอกับเด็กเดชศักดา ชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยผมชอบเดชศักดามวยรองนะครับ แต่ว่าได้ลุ้นนะครับ มีฮึดตลอดสำหรับคู่เอกครับ คู่ที่สามเทพทักษิณ ศ.ศรสิงห์นี่ชื่อชั้น แล้วก็เหลี่ยมเก๋ากว่าเพชรทวีข้าวหอมมะลิตรากล้วยไม้ครับ ผมให้เทพทักษิณครับ วันนี้ให้สามตัวครับ อีสานเหนือ เพชรเมืองปานและ เดชศักดาครับ ติดตามลุ้นเชียร์กันได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับศึกจ้าวมวยไทยที่เวทีพีททีวีช่องสามถ่ายทอดสด มวยน่ารักน่ารุ้นสามตัวตรงฟันธงตรงเป้ากับรองกสารคามคัดมาให้แฟนมวยไปพิจารณากันครับ คู่แรกในรายการวันนี้รองกสารคามชอบไปที่เพชรเมืองปานบำรุงสิทธิ์มวยครบเครื่องต้มยำมีความเก๋าอยู่ในตัวน่าจะดับซ่าเอาชนะอีสานเหนือโชติบางแสนมวยฟอร์มสดไปได้ครับ ส่วนคู่ที่สองในรายการวันนี้เพชรแสนคมผู้กองบัตรบางบานมวยครบเครื่องต้มยำเชื่อว่าถึงเวลาเขาจะกลับมาแจ้งเกิดน่าจะเอาชนะเดชศักดาชมรมช่วยเหลือเพื่อนอาชญากรรมไปได้ส่วนคู่เอกในรายการวันนี้เชื่อว่าเล่นสงครามเข่าเดือดทะลุจอแน่นอนระหว่างเทพทักษิณ ศ.ศรสิงห์กับเพชรทวีข้าวหอมมะลิตรากล้วยไม้มวยคู่นี้ถ้าเกิดเทพทักษิณเกาะตีไม่ได้เชื่อว่าเพชรทวีจะอาศัยความสูงยาวเข่าแหลมเปียบจะเฉือนเอาชนะไปได้ท้ายๆเกมสามตัวตรงฟันธงตรงเป้าเราก็สารคามคัดมาอยากให้แฟนมวยได้ขอให้ชมมวยให้สนุก เฮงเฮงเฮงขอรับ
สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแฟนเพจ SMM Muay Thai รายวันทุกท่านนะครับ วันนี้กุมารดำมาฟันธงศึกจ้าวมวยไทยครับ คู่เอกของรายการวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเทพทักษิณ ศ.ศรสิงห์กับทางด้านเพชรทวี ข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเทพทักษิณนี่มวยจากจังหวัดกระบี่นะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์นะเป็นมวยเปิดเกมดุดันเข่าในเหนียวแน่นนะครับส่วนเจ้าเพชรทวีครับอยู่ที่สพงษ์อมรนะครับอยู่ที่พี่มรผักสดดูแลอยู่นะครับมวยจากสงขลารูปร่างเนี่ยสูงยาวเข่าดีตีเจ็บเลยแหละนะครับสำหรับเจ้าเพชรทวีดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีอ้อมน้อยนะครับผม คู่นี้เนี่ยกระดูกกระเดี่ยวอยู่ที่ทางเทพทักษิณแน่นอนครับ ส่วนเพชรทวีสดมากๆห้าไฟหลังเนี่ย ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่พอบทเบียดไปแล้วเนี่ยกระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์ของเทพทักษิณนะครับผมมองว่ายังดีกว่า การแก้ไขสถานการณ์ดีกว่าผ่านเบอร์ดีกว่านะครับถึงแม้ว่าเจ้าเพชรทวีเนี่ยจะได้เปรียบรูปร่างก็ตามนะครับผมยังชอบมวยที่ตัวเล็กกว่าครับ อย่างเจ้าเทพทักษิณ ศ.ศรสิงห์ ดุดันรุนแรงแล้วก็เป็นมวยเปิดเกมด้วยวันนี้ฟันธงไปที่เทพทักษิณนะครับจะดับซ่าดับห้าวเจ้าเพชรทวีข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้ครับ
และก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆของช่อง เอส เอ็ม เอ็ม Sport